สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ หนุ่มอีสาน จะพามาดูระบบน้ำหยดนะครับทำน้ำหยด วันนี้ผมทำน้ำหยดในแปลงอ้อยของผมนะครับ นี่แปลงอ้อยของผมนี่คือเพิ่งตัดใหม่นะครับ ตัดใหม่ นี่แต่ว่าสภาพอากาศนะครับหน้าแล้งนะครับ ไม่มีฝนนะครับ ก็เกษตรกรนะครับ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ โดยการ ทำระบบน้ำหยดนะครับทำระบบน้ำหยดนะครับ ให้กับ พืชไร่นะครับ พืชไร่ของเรานะครับ นี่เพื่อ ให้เขาอยู่รอดนะครับ ใน ฤดูแล้งนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ ลักษณะการวางสายของผมนะครับ อันนี้คือ สาย PE นะครับ สาย PE ขนาด 2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับขนาด 2 นิ้วครึ่งแล้วก็มา ลดใส่วาล์วนะครับ วาล์วท่อน้ำหยดนะครับ ขนาด 16 มิลนะครับ เป็นวาล์วแบบพิเศษนะครับ ที่ใช้กับ ท่อ PE นะครับหรือว่าสายผ้านะครับ สายผ้าสาย PE เขาเนี่ยนะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นเกลียวละ เกลียวลักษณะพิเศษนะครับ เป็นเกลียวแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่เป็นเกลียวแบบนี้นะครับ มันจะแตกต่างกันครับกับไอ ท่อ PVC นะครับนี่ท่อ PVC เราต้องมีลูก ไอ สว่านนะครับ สว่านมาเจาะนะครับ แต่ วาล์วตัวนี้คือเราจะมีคีมนะครับ ซื้อคีม ของเขาต่างหากนะครับคีมมาตัดนะครับ ตัดกับสาย PE นะครับ ตัดสาย PE แล้วก็สูบ นะครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนแก๊กเดียวครับ เข้าเลยครับนี่ครับ อยู่ดีครับ น้ำอยู่ดีครับนี่ครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ผมทำการสตาร์ทเครื่องนะครับคูโบต้านะครับ ขนาด ท่อดูด 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ทดมาเป็น 2 นิ้วครึ่งนะครับ สาย PE 2 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็มาใส่วาล์วนะครับ ขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลนะครับ นี่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ วาล์ว รูนะครับ รูนี้ 16 มิลนะครับ แล้วก็ใส่เป็น ไอเทปน้ำหยดนะครับ เทปน้ำหยดขนาด 20 มิลนะครับ ระยะห่าง 20 มิลนะครับ1รู นะครับ ขนาด 1รูนะครับ ราคาประมาณ 550 บาทนะครับ นี่ ประมาณได้ 1,000 เมตรครับ อันนี้ผมใช้ ประมาณมาแล้วประมาณ 7 ม้วน 8 ม้วนนะครับ ใน รัศมีใน พื้นไร่ อ้อยของผมนะครับนี่ครับ นี่ ลักษณะการหยดนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ หยดน้ำนะก็จะห่างกันประมาณ1 คืบพอดีเลยครับนี่ครับ1 คืบ1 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 คืบนะครับ นี่ ผมก็จะเปิด ไปหมดทุกวาล์วเลยครับ ไปปลายน้ำก็จะอาจจะแผ่วนิดนึง แต่ว่า ก็ยังไหลอยู่ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ เหลือเก็บ หัวงานนิดหน่อยนะครับ ของผม นี่ ครับ เป็นไงครับ เกษตรกร ท่านใดที่ สนใจนะครับ ว่ากำลังหาแนวทางนะครับ ในการ ทำระบบน้ำนะครับ ให้กับ พืชไร่พืชสวนนะครับ ผมก็ ขอ นี่ครับ แนะนำสะดวกสบายง่ายดีนะครับ ไม่ต้อง รอฝนนะครับ แต่ว่า เราอาจจะควัก กระเป๋าสตางค์ของเรานิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยละ ก็เยอะเลยครับ มา ทำในเรื่องของเกษตรกรนะครับ ทำทีเดียวครับทำทีเดียวรับรองว่าจะจบนะครับ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ บางรู้บางคนทำมาก่อนก็อาจคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ไอ้ระบบน้ำหยดที่ท่านใส่นี่เป็นลักษณะแบบผมไหมว่ายังไงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกคน หลงรักในการทำเกษตรกรนะครับ ทำเกษตรกรรม ใครเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับนะครับ